มา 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 ลง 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 อาบน้ำ อาบน้ำ
เร็ว
เร็ว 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 เนี่ย วิ่งอะไรอีกล่ะ <laughs> มานี่มา ลงอาบน้ำเร็วมา ตัวอะไรนี่ อุ้ย ตายแล้ว
ช้างตกตาย
โอ้ย มันเน่าแล้วมั้งนี่ มา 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 เร็ว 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 เร็ว
นี่
เร็ว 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 เร็ว
เนี่ย
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ
มา เนี่ย นี่ เนี่ย
<laughs> งง งง ไปอาบน้ำ อาบน้ำ ไปลงน้ำเลย เปิดน้ำให้แล้ว ไปเร็ว เร็ว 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 ไป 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 นี่ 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 มานี่มา มา มานี่มา
มาอาบน้ำ
เอ๊ะ มีเห่าด้วย มีขู่ด้วย เออ นี่
ไปลง
นั่นแหละ ชุ่มเลย นี่
เอานอน
เออ มีอยู่ตัวเดียว ต้องดูแลอย่างดีนะ อย่า อาบน้ำให้อีก <laughs> เอ้า ไปไหน ไปไหน เอ๊ะ <laughs> ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้โห มีหลอกด้วย แม่สระน้ำหมา <laughs> สระน้ำหมา มันไปกลัวอยู่นู่นอีกแล้ว นั่น นอนละ